มาดูเรื่องการบ้านการเมืองหน่อยนะครับเมื่อวานการเมืองเนี่ยมีประเด็นน่าสนใจอยู่
ครับผม
สองสาม ประเด็นนะพี่แซนนะ
ครับผม
เรื่องที่ใหญ่จริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะพี่แซน
ครับผมครับเมื่อวานนี้นะครับก็ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับก็อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้จำคุกสองปีนางเบญจาหลุยเจริญนะฮะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสมัยรัฐบาลอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับผม อืม
และก็อดีตรองอธิบดีกรมสรรพากร
ครับ
พร้อมพวกรวมห้าคนโดยไม่รอลงอาญาในคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเนี่ย
ครับ
เป็นโจทยื่นฟ้องนางเบญจาอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังนางสาวจำรัสแหยมสร้อยทองฮะเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักกฎหมายกรมสรรพากรนางสาวโมรีรัตน์บุญญาสิริอดีตผู้อำนวยการสำนักกฎหมายกรมสรรพากรนายกฤษวิปูวิปุรานุศาสตร์นะฮะผู้อำนวยการสำนักกฎหมายกรมสรรพากรและนางสาวปราณีเวชพฤกษ์พิทักษ์คนใกล้ชิดเลขานุการส่วนตัวคุณหญิงพจมาน
ครับ
ณ ป้อมเพชรอดีตภรรยานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยที่หนึ่งถึงห้านะฮะ
อืม ครับ
ฐานเป็นเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็ฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดนั่นแหละ
เรื่องนี้เนี่ยถ้าจำกันได้ตั้งแต่ปี สี่เก้าปีสี่เก้าเนี่ยครับมีการซื้อขายหุ้นชินคอปนะครับนี่ฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็
ครับผม ครับผม ไม่ใช่ไม่คุณยิ่งลักษณ์ใช่ใช่
คุณคุณยิ่งลักษณ์เป็นฮะคุณยิ่งลักษณ์เป็นแล้วก็คุณเบญจาหลุยเจริญเนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคลัง
ครับผม อืม ใช่ครับ
ในรัฐบาลนั้นแต่ว่าเคยเป็นอดีตรองอธิบดีกรมสรรพากรมาก่อน
ใช่เมื่อสมัยที่มีการซื้อขายหุ้นกันสมัยครับ
ถูกต้องฮะแล้วก็พอมีการซื้อขายหุ้นกันนะฮะก็มีชื่อของคุณพานทองแท้นะครับแล้วก็คุณปีตองทาชินวัตรนะฮะบุตรชายบุตรสาวของคุณทักษิณเนี่ย
อืม
เป็นคนขาย
ครับผม
นะฮะเป็นคนขายทีนี้เป็นคนขายเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการเลี่ยงภาษีอากรหรือว่าเสียภาษี
ครับผม ทำให้เสียน้อยลง
น้อยลงฮะนี่ฮะโดยการช่วยเหลือจาก
ครับผม
จำเลยทั้งห้าคนนี่แหละพี่แซนนี่ฮะ
ครับผมครับ ศาลก็ศาลก็ท่านก็วิเคราะห์แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยฮะดูแล้วเนี่ยท่านบอกว่าฟังได้ว่าจำเลยทั้งห้าเนี่ยคือเหมือนกับว่าทางนู้นทำหนังสือหารือมา
อืม
เสร็จแล้วทางนี้ก็ต่อไปต่อไปแบบในการ
คุณคุณโอ๊คคุณเอมเนี่ยทำหนังสือหารือมา
อ่าไม่อ่าคุณเนี่ยอ่าไม่ใช่คุณโอ๊คคนนี้ครับจำเลยที่ห้าครับ จำเลยที่ห้านี่คือเอ่อ
คุณปานี
อ่าคุณปานีซึ่งบอกว่าเป็นคนใกล้ชิดอ่าอ่าคุณหญิงพจมานนี่แหละ
อืม
ก็ทำหนังสือมาหารือแล้วก็มีการตอบคำถามไปเหมือนเขาบอกเจตนาในการตอบคำถามเหมือนมีการเอื้อเพื่อจะให้มีการหลบเลี่ยงภาษีกัน
อืมอืม
แทนที่คุณจะต้องเสียเนี่ยในราคาเนี่ยศาลบอกว่าเอ่อจริงๆจะต้องเสียในราคาประมาณเอ่อหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสามล้านกว่าบาทเนี่ยนะ
โอ้โห
กลายเป็นว่าคุณไปเสียกันแค่ไม่ไม่กี่บาทเองเสียแค่ประมาณสัก
อืม
สามจุดสอง ล้านบาทผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ
อืม
ก็เสียน้อยกว่าที่ควรจะเป็นคือไปเสียในราคาพาแทนที่เสียในราคาตลาดคุณกบ
อืม
เพราะฉะนั้นพอมันผิดปุ๊บศาลก็บอกว่าเนี่ยมีเจตนาแอบแฝงเขาบอกว่า จำเลยจำเลยที่หนึ่งทั้งสี่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร
ครับ
ระดับสูงเคยวินิจฉัยข้อกฎหมายต่างๆและถือเป็นมันสมองของกรมสรรพากร
อืม
ขณะที่จำเลยที่ห้าเนี่ยเคยทำงานเกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชีจึงย่อมรู้ดีว่าการมีหนังสือถามข้อหารือดังกล่าวนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการยื่นแบบรายได้ประเมินภาษีและหากมีคดีความเกิดขึ้นย่อมสามารถนำหนังสือตอบข้อหารือนี้ไปใช้อ้างเพื่อประโยชน์ได้
อืม
ดังนั้นที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำเลยเนี่ยเพราะว่าทำความผิดเนี่ยเขาบอกว่าเห็นด้วยแล้ว
ครับ
และการที่จำเลยทั้งห้าเนี่ยขอให้ลงโทษสถานเบาหรือรอรอลงอาญานั้นเนี่ย
อืม
ศาลฎีกาเห็นว่าการกระทำของจำเลยทั้งห้ามีพฤติกรรมร้ายแรง
ครับ
จึงไม่สมควรให้รอการลงโทษ
อืม
แต่เมื่อพิเคราะห์จากคำให้การของจำเลยที่หนึ่งถึงสี่เนี่ย มีประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีอยู่บ้าง
ครับ
เห็นควรลดโทษคนละหนึ่งในสามศาลฎีกาจึงพิพากษาแก้จำคุกจำเลยที่หนึ่งถึงสี่คนละเป็นเป็นคนละสองปี
ครับ
ส่วนจำเลยที่ห้าคงจำคุกสองปีนอกจากที่แก้ไขให้เป็นไปตามพิพากษาอุทธรณ์ คือก่อนหน้านี้เขาโดนคนละสามปี
ครับ
คราวนี้ศาลเขาก็เหลือสองปีแต่ไม่รอลงอาญานะ
เขาบอกว่าพอศาลตัดสินนะครับว่าโดนจำคุกสองปีเนี่ยก็
ครับผม
ญาติญาตินะครับญาติญาติของคุณเบญจาเนี่ยก็เข้าไปโอบกอดนะครับให้กำลังใจ
ครับผม
ส่วนจำเลยทั้งหมดเนี่ยแน่นอนนะสีหน้าสลดนะแล้วก็เคร่งขรึมอ่ะจริงๆใช้ว่าคำว่าเคร่งขรึมนี่ก็ไม่ไม่น่าจะตรง
ครับผม จริงๆต้องต้องเศร้าอะไรนะ
ต้อง เศร้าแล้วก็สลดเนี่ยนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยน้ำตาไหลนะจำเลยเนี่ยนะฮะนี่ฮะแล้วก็ก็ถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ฮะคุมตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแล้วก็ทัณฑสถานหญิงกลางเพื่อเพื่อดำเนินการตามคำสั่งศาลต่อไป
ครับผม อืม คือหลักของศาลท่านก็มองว่าคุณมีเจตนาที่จะตอบข้อหารือแอบแฝงเพื่อให้ไปใช้ประโยชน์ในการลดที่จะต้องจ่าย
อืม
ใช่
ภาษีอะไรประมาณนี้แหละ
ครับนี่ฮะ
ศาลท่านก็เลยว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรระดับสูงเคยวินิจฉัยเออเคยตอบข้อวินิจฉัยแบบนี้กันมาแล้วเนี่ยคุณก็น่าจะรู้
อืม
ท่านก็เลยลงโทษสถานหนัก
ครับ
ครับผมเนี่ยฮะ